งั้นเราให้พี่เขาสั่งไหมพี่เขาสั่งแล้วขึ้น ยืนอย่างนี้ นะทิ้งเชือกเข้าเบรกเตรียมเข้าเบรก มา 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 แล้วก็ มาอย่างนี้ ก็คือ จะไม่คุกเข่า
โอเค
คือไถ
คือ
ไถตูดออกมา
สไลด์ไม่คุกเข่าแล้ว
ใช่มาอย่างนี้เลย
แค่นั้นครับได้สบายพี่
ไม่มีส่วนไหนลุกสำหรับ Bell 412ไถตูดอย่างเดียว แล้วก็ขึ้นมาเข้าเบรกตัวเอง เข้าเบรกตัวเอง ก็มายืนได้เลย ก็มายืนได้เลย
ในลักษณะจริงก็คือเขาจะร้อยสลิงแล้วเราจะมีที่จับ
ใช่
แทงขาแค่นั้น
พร้อมไหมครับ
พร้อมสไลด์ออก <coughs> อ่ะ